วันนี้พาทุกคนมาชมผลงานชิ้นล่าสุดของ Maserati นะครับที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้า ต้องบอกก่อนว่านี่คือคันที่ สอง ของแบรนด์ แต่ว่าเป็นคันแรกในรุ่นที่เป็น SUV นะครับ คันนี้คือ Maserati Grecale Folgore นะครับ ซึ่งเป็นรถยนต์ SUV ขนาด body ของเขานะครับ ความยาวอยู่ที่ประมาณ สี่จุดแปด เมตรครับ ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า เมตร และความสูงอยู่ที่ หนึ่งจุดหก เมตรนะครับ มีระยะฐานล้ออยู่ที่ สองจุดเก้า เมตร น้ำหนักของตัวรถจะอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ กิโลกรัมนะครับ รุ่นนี้อัตราเร่งนะฮะ ศูนย์ถึงร้อย ภายใน สี่จุดหนึ่ง วินาที และสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เดี๋ยวผมพาทุกคนมา โอเวอร์วิว ดูนะครับว่าคันนี้มีอะไรที่พิเศษบ้างนะครับ ทั้งเรื่องของการดีไซน์ภายนอกแล้วก็ภายใน เดี๋ยวพร้อมมาเล่าเรื่องของคำว่า Folgore ให้ได้ฟัง เพราะว่าบางคนอาจจะสงสัยว่าชื่อของรุ่นที่ห้อยท้ายมานี่คืออะไร คำว่า Folgore มาจากคำว่า Lightning นะครับ หรือว่าสายฟ้านะครับ ส่วนคำว่า grecale นะครับ หมายถึงลมของทะเลทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ซึ่งนำมาตั้งเป็นชื่อของรุ่นนี้ จริงๆ grecale เป็นรถยนต์น้ำมันก็มีนะครับ แต่ว่าในรุ่นนี้ถ้าหากมีคำว่า Folgore ต่อท้ายนะครับ อย่างเช่นก่อนหน้านี้เราเห็นคำว่า Gran Turismo Folgore เป็นคำว่าสายฟ้าไง เกี่ยวข้องกับรถยนต์ไฟฟ้านะครับ ระบบ Powertrain หรือว่าระบบส่งกำลังนะครับ ทั้งหมดนะฮะเป็น all wheel drive แรงม้าอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ แรงม้าครับ แล้วก็มาพร้อมแรงบิดที่ แปดร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรนะครับ คันนี้มาพร้อมขนาดแบตเตอรี่ความจุ หนึ่งร้อยห้า กิโลวัตต์ชั่วโมงครับ สามารถทำระยะได้สูงสุดที่ ห้าร้อย กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี แล้วก็แบตเขาใช้เป็น เอ็น เอ็ม ซี นะครับ กำลังการชาร์จครับ ถ้าเป็น ดี ซี นะ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์นะครับ ส่วนไฟบ้านจะอยู่ที่ ยี่สิบสอง กิโลวัตต์นะ ถ้าใครติดตั้งพวกที่ชาร์จนะครับ พวก สาม เฟสนะ ก็ชาร์จเต็มได้ราวๆประมาณ สี่ ชั่วโมง ห้า ชั่วโมงก็เต็มแล้วฮะ สำหรับรถคันนี้ นั่นคือเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ แน่นอนครับว่ามาพร้อมพอร์ต ซี ซี เอส ทู Combo การชาร์จของเขานะครับ เร็วสุดนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปจนถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะใช้ระยะเวลา ยี่สิบเก้า นาทีนะครับ ส่วนอัตราบริโภคพลังงานของคันนี้นะครับเฉลี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดหก กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะครับ คันนี้จึงเน้นเรื่องของการขับสนุก เพราะด้วยความที่เป็น Maserati มีความสปอร์ต แล้วพื้นฐานของเขาอ่ะมันพัฒนามาจาก Formula E คือ Maserati ทำรถยนต์ไฟฟ้ามาก่อนนะ แต่เน้นแบบพวกสไตล์รถแข่งอะไรประมาณนี้เลยนำความรู้โน้ตฮาวต่างๆที่ได้ครับมาพัฒนาเป็นตัวนี้ ถ้าหากว่าเราดูการดีไซน์นะครับ รูปลักษณ์มิติอะไรต่างๆ มันจะเหมือนรถยนต์เครื่องยนต์สันดาปเลย เพราะว่าอยากจะให้คงความเป็น Maserati ที่เป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ สีที่เราเห็นณตอนนี้ชื่อสีว่าราเม่สีจะออกเป็นสีเทาบวกกับสีทองแดงนะครับ ดังนั้นอ่ะเวลาถ้าเราจอดอยู่เฉยๆและยังไม่มีแสงกระทบนะ มันจะออกโซนเป็นสีเทาๆ แต่ถ้าหากว่ามีแสงกระทบครับ พวกเนี้ย มันจะมีประกายสี ของ copper หรือว่าทองแดงออกมาอยู่นะครับ สีนี้เนี่ยเป็นสีที่เป็น option นะครับ เพิ่มเติมราคาบวกเข้าไป คันนี้มีการ set up หรือว่าปรับแต่งมานะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไฟหน้าที่เป็น Matrix แอล อี ดี ถ้าสมมติว่าเวลาขับไปนะฮะเจอรถคันอื่นเขาจะสามารถปรับได้ ถ้าเป็นรุ่น standard เริ่มต้นนี่จะเป็น Adaptive แอล อี ดี เฉยๆ สีก็ปรับมาให้ตัวล้อก็ปรับมาให้เช่นเดียวกันนะครับ อย่างตัวล้อตัวนี้ฮะที่เขาปรับแต่งมาจะใช้ล้อ ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ คือ Grecale Folgore เขาจะมีรุ่น standard เริ่มต้นเนี่ยล้ออยู่ที่ สิบเก้า นิ้วนะฮะเป็นลายที่ชื่อว่า Nembo นะฮะซึ่งก็จะเป็นลายที่เราเห็น แต่ว่าคันนี้ครับเซตเป็น ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ลายนี้จะเป็นลาย Lampo นะครับถ้าหากว่าเราดูเรื่องของล้อนะ ต้องบอกว่ารถยนต์ที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้ามักจะดีไซน์ตัวล้อให้เล่นกับ Aerodynamic เพราะว่าถ้าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าพวกค่า drag coefficient นะครับหรือว่าค่า ซี ดี เนี่ยจะต้องต่ำเพื่อที่ทำให้รถมันลู่ลมไปด้วย จะทำให้การบริโภคพลังงานนั้นน้อยลง คันนี้ครับเซตมาเป็น ยี่สิบเอ็ด นิ้วให้ดูเป็น config มานะฮะยางหน้า สองห้าห้า สี่สิบ นะครับแต่ว่าข้างหลังนะครับยางที่ให้มาจะเป็น สองเก้าห้า สามสิบห้า นะครับ อาร์ ยี่สิบเอ็ด ช่วงล่างของเขาทั้ง สี่ ล้อนะครับเป็นแบบ Air Suspension หรือว่าช่วงล่างถุงลมให้ในเรื่องของความสะดวกสบายความ comfort นะฮะเบรกข้างหน้านะครับขนาด หก pot ด้านหลัง สี่ pot นะครับทำให้คุมตัวรถได้นะฮะอย่างที่บอกอัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย ภายใน สี่จุดหนึ่ง วินาที top speed สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง Maserati ถือว่าเป็นรถยนต์ในแบรนด์จากประเทศ italy เป็นแบรนด์แรกที่ทำเป็นรถยนต์ไฟฟ้าในกลุ่มของ Luxury Car นะที่เป็นฝั่งของเนี้ยเพราะว่าทางฝั่งของ Ferrari เอง Lamborghini ตัวนี้ยังไม่มีรถยนต์ไฟฟ้าออกมานะฮะ แต่ถ้าใครอยากได้รถหรูนะตอนนี้ฝั่ง Maserati มีให้แล้วนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่โดดเด่นนะครับ ก็คือข้างๆของตัวนี้นะฮะ Grecale Folgore ตัวนี้เขาจะมีเล่น สาม จุดอยู่ตรงนี้นะครับ ไฟตัวนี้จะสามารถแสดงสถานะได้ตอนที่เราชาร์จด้วย ตอนที่มี Welcome Light ด้วย และจะมีโลโก้ที่เขียนว่า Folgore ครับอยู่ตรงนี้ด้วยฮะ แล้วสีก็จะเล่นเป็นสีทองแดงสี copper นะครับ สีตรงเนี้ยมันจะล้อกับสีเบรกตรงนี้นะครับแคลิเปอร์เบรกตรงนี้เป็นสี copper เช่นเดียวกันแคลิเปอร์เบรกก็สามารถ custom ได้นะ จะเอาเป็นสี copper แบบนี้ก็ได้ เป็นสี standard ที่ให้มาเลย ไม่มีการเพิ่มตังค์ แต่ถ้าอยากได้สีดำหรือว่าสีแดงก็สามารถเพิ่มได้เช่นเดียวกัน ดูรูปลักษณ์ตรงด้านข้างกันบ้าง ขอบประตูตรงนี้เล่นเป็นสีดำนะครับ สีดำเงา piano black นะ ตรงเสา B เช่นเดียวกันนะครับ ก็ piano black แล้วก็ตรงนี้ผมอยากบอกอย่างหนึ่ง คือคันนี้เขา set up ตัวกล้องมาให้ด้วย กล้องรอบคัน ถ้าเป็นตัว base จะมีให้เฉพาะกล้องถอยหลังกับ Ultrasonic Sensor ที่กะระยะ แต่เซตตัวนี้ครับ เป็นกล้องรอบคันมาให้ มันจะรวมพวกระบบ เอ ดี เอ เอส เข้ามาด้วย เป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ เพราะสิ่งนี้พวกระบบ เอ ดี เอ เอส ที่จะช่วย Adaptive Cruise Control Lane Centering Lane Keep แล้วก็ Lane Warning อะไรต่างๆ จะต้องอาศัยพวกนี้เข้าไปด้วย ดังนั้นครับ ถ้าหากว่าใครจะซื้อรุ่นนี้จริงๆ ก็แนะนำว่าควรที่จะอัปเกรดตัวกล้องให้เป็นตัวรอบคัน ผมว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับตัวนี้นะครับ ทางฝั่งของมือจับเองนะครับ เขาจะซ่อนอยู่ภายในตัวประตูนะครับ คือจะไม่ยื่นออกมาเวลาที่ปลดล็อก คือเราจะต้องสอดเข้าไปแบบนี้ เราอาจจะเห็นหลายๆคันที่ดีไซน์มาลักษณะแบบนี้ ไม่มีตัวยื่นออกมา แต่ว่าต้องสอดมือเข้าไปนะครับ อ่า ตัวประตูของคันนี้ครับ เป็นประตูแบบปกติ ไม่มีระบบ soft close นะครับ คันนี้นะ คันที่โชว์นะ ไม่มีระบบ soft close มาให้นะครับ ส่วนเรื่องของการซีลเสียงครับ ไม่ต้องห่วง แน่นอนคันนี้เป็น <laughs> Luxury Car จัดให้เต็มๆครับ ทั้งเรื่องซีลประตูขอบด้านข้าง ตัวกระจกเองครับ ทั้ง สี่ ฝั่งเลยนะครับ เป็นกระจกแบบ สอง ชั้น เก็บเสียงได้ค่อนข้างดี ไล่มาโซนท้ายด้านหลังหน่อยครับ ตัวนี้ก็เป็นรูปโลโก้ตรีศูนย์ของทาง Maserati นะครับ เล่นสี copper หรือว่าสีทองแดงเช่นเดียวกัน หลังคาด้านบนครับ เป็นหลังคาซันรูฟนะ มาโซนท้ายครับ โซนนี้ครับ ก็จะมีสปอยเลอร์ยื่นออกมาเล็กน้อยนะครับ มันดูเรียบๆแต่หรูหรา มีไฟตรงนี้ด้วยนะครับ กระจกด้านหลังครับ มาพร้อมที่ปัดน้ำฝนด้วยเนาะ ส่วนไฟท้ายนะครับ เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับ เล่นมาจากตรงนี้ถึงส่วนนี้นะครับ ข้างล่างลงมาจะเป็นรุ่นที่เขียนว่า Grecale นะฮะ ตัวนี้ครับมาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้าที่สามารถเปิดขึ้นมาได้แบบนี้นะครับ มี cargo cover ตรงส่วนบริเวณโซนด้านหลังนะครับ ช่องพื้นที่เก็บสัมภาระเองจะมีไฟให้ด้วยนะฮะ เอาไว้ดูตอนที่เราเก็บของอะไรต่างๆนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมเห็นเออมันนี้น่าสนใจ ปกติรถ SUV คันไหนเขาจะมีที่ล็อกตะขอเอาไว้ตรงนี้เพื่อเอาไว้เกี่ยวนะครับ ซึ่งเขาจะฝังเอาไว้ณจุดจุดหนึ่งของตัวรถ แต่ว่าตัวนี้ครับเราสามารถที่จะนี่ขยับตรงนี้ได้เลยนะ เพื่อที่จะขยับจุดตะขอนี้ให้เหมาะสมนะครับ แล้วก็ภายในตรงนี้ก็บุด้วยผ้าสักหลาด คันนี้พับเบาะหลังได้แบบ หกสิบ สี่สิบ นะครับ ที่พับเบาะจะอยู่ตรงนี้เราสามารถดึง แล้วก็เขาจะพับเบาะออกไปเลย ทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา ที่สำคัญครับ หนึ่ง จุดตรงนี้ครับ มีพอร์ตที่เป็นซ็อกเก็ตของปลั๊กไฟ แรงดันจะอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ โวลต์นะครับ และให้กำลังไฟสูงสุดที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ฝั่งขวาก็มีเช่นเดียวกันครับ ก็สามารถดึงมาอย่างนี้ แล้วก็พับเบาะลงไปนะครับ ส่วนถ้าจะเอาขึ้นมาเราก็ต้องดึงขึ้นมาเองนะ และนี่ครับเป็น cargo cover ครับ หรือว่าที่ปิดสัมภาระ ผิวก็เป็นพลาสติกนะครับ ตรงนี้ ตรงมือจับตรงนี้สามารถทิ่มมือลงไปตรงนี้ได้ แล้วก็ดึงได้ด้วยนะ นี่ ตรงท้ายตรงนี้ก็มีเช่นเดียวกัน มันจะได้แบบพอดีกับตรง cargo cover ตรงนี้ที่เขาดึงออกมานะครับ ส่วนฝาท้ายไฟฟ้าก็สามารถกดลงได้แบบนี้ได้เลยมาชมภายในของ Maserati Grecale Folgore คันนี้กันบ้างนะครับ ดีไซน์ของเขาเน้นเรื่องของความ Luxury Craftsmanship นะ แล้วก็ยังคงความเป็นสปอร์ตรวบรวมเอาไว้ แต่ก่อนอื่นครับ ผมพาทุกคนไปดูตรงนี้ก่อน บนพวงมาลัยของเขานะครับ มันจะมีปุ่มที่อยู่ด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ ที่เป็นสีน้ำเงินนะฮะ จะเขียนว่า Start Stop Engine ประมาณนี้ ผมลองกดให้ทุกคนดูนี่คือเสียงที่ทุกคนจะได้ยินนะครับ เพราะว่าคันนี้เองนะครับมาพร้อมการจำลองเสียงของเครื่องยนต์ด้วย คันนี้ครับลำโพงเนี่ยสามารถ customize ได้ตั้งแต่ สิบ ตัวไปจนถึง ยี่สิบเอ็ด ตัว รุ่นเริ่มต้นเขาจะให้ลำโพงมา สิบ ตัวครับ เป็น Maserati Sound System นะฮะ แต่ถ้าเป็นรุ่นที่ใช้ลำโพง สิบสี่ ตัวขึ้นไปนะครับ ไปจนถึง ยี่สิบเอ็ด จะเป็นลำโพงของ Sonos นะ แล้วคันนี้อัดแน่นมา ยี่สิบเอ็ด ตัวเดี๋ยวผมค่อยไปเปิดเพลงให้ทุกคนได้ฟังนะครับ เสียงที่ได้ยินเมื่อกี้เนี่ยก็ออกมาจากตรงนี้เลย มันจะเป็นเสียงแบบเหมือนเรากำลังติดเครื่องยนต์อะไม่ได้ดังมากนะ แต่มันจะมีความแบบฮึมฮึมของเครื่องยนต์อยู่ประมาณนี้นะครับ การ control ของเขานะฮะ มันยังคงมีความกลิ่นอายของรถยนต์ ไอ ซี อี เข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ก็แฝงมาพร้อมเทคโนโลยีจัดเต็มเช่นเดียวกัน พวงมาลัยแบบ multifunction ครับ เราจะมี paddle shift อยู่ตรงนี้ด้วยในการควบคุมนะแล้วก็ตัวปุ่ม Start อยู่ตรงนี้นะครับ ปรับ Drive Mode อยู่ตรงนี้ Drive Mode ของเขาจะมีอยู่ด้วยกัน สี่ อันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดสปอร์ตครับ โหมด จี ที โหมด Max Range แล้วก็โหมด Off Road คันนี้อย่างที่ผมเล่าให้ฟังตอนนั้นใช่ไหม ตัวช่วงล่างของเขาอ่ะมาพร้อมระบบถุงลม มันก็เลยปรับระดับความสูงได้นะครับ แล้วพวกนี้ถ้าเราปรับโหมดอ่ะมันก็จะปรับตามด้วย รุ่นที่วิ่งได้ไกลมากที่สุดนะครับ ก็จะเป็นโหมดของ Max Range นะฮะตัวเบาะของเขาให้มานะ เป็นเบาะ สิบสี่ ทิศทางครับ ทั้งคู่หน้าเลยนะครับ ให้มาเลยในในรุ่นเริ่มต้นทั้งหมดนะ เออถือว่าครบๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเบาะขึ้นเบาะลงเลื่อนหน้าเลื่อนหลัง ตัวนี้สำคัญมีที่รองน่องด้วย มี lumbar support แล้วมีที่บีบตรงนี้ด้วยนะ ตรงตัวเรา เพราะตัวเบาะของเขาจะดีไซน์เป็นออกแนวทรงสปอร์ตหน่อย เป็น bucket seat เวลาที่เราเข้าโค้งอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้ตัวเรากระชับมากกว่านะครับ เล่าเรื่องเบาะนิดนึง ตัวนี้ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะพิเศษ รุ่นเริ่มต้นทุกรุ่นนะครับ จะเป็นเบาะแบบนี้เขาจะเรียกว่าวัสดุที่เป็น Econyl ซึ่งวัสดุตัวนี้นะครับเป็นการรีไซเคิลจากไนลอน ซึ่งทางประเทศ italy ของเขาเป็นประเทศที่มีการประมง มีการใช้อวนใช้แหลากทำมาหากินประมาณนั้น และเขานำวัสดุตัวนี้ครับเอามารีไซเคิลและด้วยเทคโนโลยีบวกกับการ อาร์ แอนด์ ดี ของเขาเข้าไปกว่าจะได้วัสดุตัวนี้ออกมานะครับ ก็ลงทุนเยอะเหมือนกันกว่าจะได้เป็นวัสดุแบบนี้แล้วก็ออกมาให้ใช้นะครับ Econyl ตรงนี้มีการเล่นลวดลายให้ด้วยนะ คือถ้าเรามองเผินๆเนี่ยมันจะแบบเหมือนลายเบาะหนัง แต่ไม่ใช่นะครับ แต่ถ้าสมมติว่าใครที่เป็นแฟน Maserati อยากจะได้เบาะที่เป็นหนัง Nappa จริงๆ ก็มีเช่นเดียวกันครับ สามารถอัปเกรดได้นะครับด้านนี้ก็จะเป็นพวกตัวเบาะ แล้วก็มีลายโลโก้ของ Maserati อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วรุ่นเริ่มต้นจะไม่มีตัวเบาะ ventilation seat มาให้ เบาะอุ่นก็ไม่มีให้ แต่เราสามารถ customize ได้ตามที่เราต้องการนะครับ ตรงกลางตรงนี้เป็นหน้าปัดที่เป็นทัชสกรีน ขนาดจะอยู่ที่ สิบสองจุดสาม นิ้วครับ ส่วนด้านล่างเนี่ย control ควบคุมพวกการตั้งค่าพวก Air Condition อะไรต่างๆ พวกนี้เกี่ยวกับเรื่องของความสะดวกสบาย พวกคุมเสียงด้วยนะครับ ส่วนด้านหลังครับ สิบสองจุดสาม นิ้วเหมือนกัน จะแสดงข้อมูลการขับขี่นะครับ รองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนด้วยนะอ่าตอนนี้ผมต่อสมาร์ทโฟน iPhone ของผมนะครับ แล้วเขาจะรองรับทั้งฝั่งของ Apple CarPlay เป็นแบบไร้สายด้วยนะ ที่ผมเชื่อมต่อเอาไว้เนี่ยเออแล้วก็ Android Auto ก็สามารถรับได้เช่นเดียวกัน เห็นไหมเป็นรถยนต์ไฟฟ้าแต่ก็ยังเพียบพร้อมด้วยฟังก์ชันอะไรต่างๆนะครับ พวกนี้เองนะสามารถดูข้อมูลต่างๆได้ ยู ไอ นี่ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ หน้า Home ดูกล้องรอบคันตรงนี้นะครับ ดูมุมต่างๆ มี Navigation มีเล่น media มีการตั้งค่าของตัวเครื่องตัวรถนะครับ คันนี้ใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนได้ด้วยนะครับเนี่ยเราจะดูข้อมูลต่างๆได้ ดู Drive Mode การ Control อะไรต่างๆ การ Setting อันนี้คือหน้ารวมแอป และใต้ลงมานะครับ เราก็จะเห็นปุ่มนี่ปุ่ม P นะฮะเข้าตัว Parking มีตัว R เกียร์ถอย เกียร์ N แล้วก็ตัว D ที่อยู่ตรงนี้นะครับ อยากให้ดูตรงโซนด้านล่างตรงนี้ เขาเป็นโซนที่สามารถควบคุมพวก Air Condition แอร์ปรับแยกนะครับ อิสระสองฝั่ง อ่าเราก็สามารถปรับตั้งค่าได้อยู่ตรงนี้เลยนะฮะพวกแอร์อะไรต่างๆ ถือว่าดูได้ง่ายครับ ตอนแรกๆที่มานั่งกดก็โอเคนะเออทำให้เรารู้สึกว่าเรียนรู้ได้ง่าย learning curve น้อยนะครับพวกดีไซน์ตรงนี้นะแล้วก็มีการปรับตั้งค่าพวก ambient light อะไรต่างๆนะครับ พวกระดับสีของตัวแสงสว่าง แต่อีกอันนึงครับอยากจะให้ดูตรงนี้หน่อย มันจะมีหน้าจอเล็กๆอยู่ตรงนี้ครับ นี่ถ้าเรามองนะตรงนี้คือ นาฬิกา แต่เป็นนาฬิกาแบบดิจิตอลนะครับ สามารถปรับตั้งค่าได้ว่าจะเป็นคลาสสิกเลยของ Maserati เป็นนาฬิกาไว้เฉยๆ มันไม่สมกับความเป็นรถยนต์ไฟฟ้า นี่ปรับได้นะ กด clock ตรงนี้แล้วเลือกเป็นสปอร์ตก็ได้อ่านาฬิกาก็จะกลายเป็นรูปทรงสปอร์ต หรือจะเป็นดีไซน์แบบนี้ให้ดูแบบมินิมอลทันสมัยหน่อยก็ได้เหมือนกัน หรือเราจะปรับให้เป็น compass หรือว่าเข็มทิศนะครับ ดูได้เช่นเดียวกัน หรือว่าเป็นตัวนี้เอง pedal นะครับที่เรากดเนี่ยตอนนี้ผมกดเบรกนะเนี่ยมันก็จะขึ้นเบรกอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราเหยียบคันเร่งก็น่าจะขึ้นไปด้วยนะ นี่นะเหยียบคันเร่งหรือปุ๊บขึ้นเลยตรงนี้นะครับ แล้วก็มี G meter ด้วยนะครับเผื่อเอาไว้วัดแรง G มีให้ครบๆเลยนะครับ วัสดุภายในครับ ถือว่าดีไซน์สวยงามเลย ให้ความ Luxury Craftsmanship นะ เส้นด้ายที่เขาเย็บอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นสีทองแดงออกแนว copper นะครับ มีจอ เอช ยู ดี มาให้ด้วย config มานะครับ ลายพวกนี้เขาก็เล่นมีลวดลายที่มีเอกลักษณ์นะ ให้ดูข้างๆครับ ตัวนี้เป็นลายที่ชื่อว่า ทรี ดี Touch Carbon Fiber คือลายคาร์บอนส่วนใหญ่เราจะเห็นเขาเป็นแบบแผ่นเรียบๆ smooth smooth จัดไปใช่ปะแต่อันนี้ครับ มันเป็นเหมือนการสานคาร์บอนครับ แล้วมีเล่นสีดำแล้วก็มีเล่นสีส้มอยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะ เเวลาสัมผัสเข้าไปก็จะให้ texture ที่หรูหรามากขึ้น ตรงข้างๆยังไม่พอมีตรงนี้ด้วย ตรงนี้ก็เล่นลายคล้ายๆเหมือนกันครับ แต่เป็นคาร์บอนแล้วก็เล่นสีเป็นสานประมาณนี้นะฮะอ่ะที่ชาร์จไร้สายที่ผมแจ้งไป นี้ก็เป็นที่วางของเล็กๆน้อยๆครับ แล้วภายในเนี่ยบุด้วยผ้ากำมะหยี่อย่างดี และมีช่องเสียบ ยู เอส บี สอง ช่องครับ เป็น ยู เอส บี ซี หนึ่ง ช่อง และ ยู เอส บี เอ หนึ่ง ช่องนะครับ ที่วางแก้วอยู่ตรงนี้ สอง อัน แล้วก็ที่ใส่ของอยู่ตรงนี้นะครับ โซนกลางที่สามารถยกขึ้นมาได้ ส่วนด้านบนเองนะครับก็เป็นหลังคากระจกครับสามารถเปิดได้ มีม่านไฟฟ้าให้ด้วยนะครับ สามารถเปิดปิดได้เช่นเดียวกัน และข้างบนก็จะเป็นปุ่ม control ซึ่งมีให้ค่อนข้างเยอะเลยนะ ทั้งปุ่มเปิดไฟอะไรต่างๆ เปิดหลังคากระจกซันรูฟนะครับ ดูไฟ แล้วก็ที่บังแดดตรงนี้ วัสดุพื้นผิวด้านบนก็เนียบนุ่มๆลื่นๆเลยนะครับ มันไม่ใช่ Alcantara มันเหนือกว่าขึ้นไป ทั้งนุ่มและลื่น แล้วในกระจกตรงนี้มีไฟ แต่ว่ามันจะมีอีกอันนึงครับที่ค่อนข้างน่าสนใจ เขาจะมีปุ่มที่เป็นรูปบ้านอยู่ตรงนี้ฮะเขาสามารถทำงานร่วมกับ Home Link ได้ อันนี้ถ้าแบบว่าอุปกรณ์ถ้ารองรับนะครับที่ต่างประเทศเขามี ขับไปถึงบ้านปุ๊บกดตัวนี้ได้เลย แล้วก็ประตูที่บ้านก็สามารถเปิดขึ้นมาได้นะครับ แล้วลำโพงตัวนี้จะเป็นลำโพงตรง Sound Stage ตรงกลางนะครับ ยี่สิบเอ็ด ตัวทั้งหมดอยู่ตรงนี้ มันจึงทำให้มีเสียงที่โอบล้อมตัวเราได้ดีมากๆ งั้นผมพาทุกคนไปลองฟังเพลงกันสักเพลงดีกว่านะครับ อยากจะดูว่าคุณภาพเสียงของเขาเป็นยังไงครับ ผมเปิดสัก สามสิบ
You were the shadow to my light.
ว้าว
Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see you alive. Where are you now? Where are you now? Where are you now?
อ่าโซ นอสโซนอส
Was it all in my fantasy? Where are you now? Were you only imaginary? Where are you now? Atlantis, under the sea, under the sea. Where are you now? Another dream. The monsters running wild inside of me. I'm fading. I'm fading.
โอเคครับ เต็มอิ่มสมกับความเป็น Sonos จริงๆ เบาะหลังของ Grecale Folgore นะครับ ก็มีความกว้างขวางด้วยที่ wheelbase คันนี้อยู่ที่ สองจุดเก้า เมตร ถือว่ากว้างเลยทีเดียวนะครับ เหมือนกันครับ texture ด้านข้างก็เป็น ทรี ดี เหมือนกันนะครับคาร์บอน แล้วปุ่มเปิดเป็นแบบ e-latch นะ เรากดตรงนี้แล้วก็ดันออกไปทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง อยากให้ดูคอนโซลกลางตรงนี้ครับ เขามาพร้อมช่องปรับอากาศนะฮะ แยกอิสระซ้ายขวา สามารถควบคุมได้ผ่านจอตรงนี้ครับ จะปิดก็ได้ จะเปิดก็ได้ หรือว่าปรับพวกแรงลมได้ ตั้งออโต้ได้นะครับ ตั้งค่า Heat Seat ก็ได้เช่นเดียวกัน สามารถทำได้เลยนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นที่ใส่พวกของนะฮะ รูปทรงของเขาเนี่ย ตัวเบาะไม่ไม่เรียบทั้งหมดนะ มันจะมีแบบ texture เข้าไปอีกหน่อย มีโค้ง มีเว้าเข้าไป เพิ่มความเซ็กซี่เข้าไปอีกหน่อย แล้วก็ภายในนะ ที่ผมสัมผัสอยู่นะ มันเป็นผ้าที่แบบนุ่มๆ วัสดุเดียวกันกับที่อยู่ด้านบนเลยนะครับ หลังคาด้านนี้มีคานตรงนี้ด้วยนะฮะ มีที่โหนอยู่ตรงนี้ครับ ส่วนเบาะกลางตรงนี้มีที่วางแขนใส่แก้วได้ด้วยนะครับ เบาะพับแบบ หกสิบ สี่สิบ วัสดุตรงนี้ผมรู้สึกว่ามันแบบโอบๆเราเข้ามานิดนึง แม้ว่าจะเป็นเบาะหลังก็ตามนะครับ มันไม่ได้เรียบ ก็จะออกแนวแบบรับข้างๆของเราหน่อยเวลาที่แบบรถเข้าโค้งอะไรอย่างเงี้ย อ่า ประมาณนี้ ส่วนข้างล่างใต้ที่ช่องเก็บแอร์นะครับ จะมีพอร์ต ยู เอส บี A กับ C ให้ใช้ด้วย แล้วก็พื้นของเขานะฮะจะไม่เรียบเท่ากันนะ เพราะว่าตัวนี้อย่างที่บอกเขายังคงใช้ cross platform เดียวกับที่เป็นรถ ไอ ซี อี อยู่ ก็เลยจะเห็นในลักษณะนี้ ผมนึกถึง Volvo เอ็กซ์ สี่ สี่ ศูนย์ ด้วย บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ เอ็กซ์ สาม ด้วยนะครับ ที่ดีไซน์จะไม่เรียบไปทั้งหมดนะครับ มี ISOFIX อะไรให้ด้วยตรงนี้นะครับ นี่เป็นโซนของส่วนด้านหลังนะครับ และนี่ก็เป็นพรีวิวคร่าวๆนะครับ ทั้งภายนอกแล้วก็ภายในพาดูระบบต่างๆของ Grecale Folgore คันนี้นะครับ ถ้าใครอยากดูคันจริง เดี๋ยวจะได้ชมกันที่งาน Thailand Motor Show ของปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ ก็แวะเวียนไปชมกันได้ ถ้าหากใครสนใจไปสอบถามที่บูธได้นะครับ หรือว่าติดต่อตามข้อมูลที่ผมจะทิ้งเอาไว้ให้นี้นะครับ หวังว่าข้อมูลในรอบนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์รุ่นนี้อยู่นะครับ โดยเฉพาะรถยนต์ไฟฟ้าจากแบรนด์ Maserati นะครับอ่ะในคลิปนี้ผมต้อมไมมดคงขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เดี๋ยวพบกันในรอบหน้านะครับ ขาดตกบกพร่องตรงไหนก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ